ครับแล้วก็กลับมาใน อี พี ที่สำคัญนั่นก็คือ
ค่ะ
อี พี นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ
โรคค่ะ
ครับ
ถือว่าเรื่องโรคเนี่ยค่ะ เป็นปัญหาต้นๆเลย แล้วก็เป็นปัญหาที่น่าปวดหัวมากของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทุกท่านน่ะนะคะ
ใช่ เชื่อว่าหลายๆท่านต้องเคยประสบพบกันมาบ้างนะครับวันนี้เนี่ยต้องให้พี่หมอไขข้อข้องใจเลยว่า
ค่ะ
ครับ
มีโรคอะไรบ้างที่เราเจอในในกุ้งครับ
อ่า
ค่ะ
คืออันดับแรกเลยต้องสังเกตก่อนว่า กุ้งป่วยเป็นยังไง
อ่า
อืมค่ะ
คือพอกุ้งป่วยเนี่ยที่สำคัญที่สุดเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าเป็นไวรัสแบคทีเรียหรือเป็นพวกเอ่อกลุ่มพวก
ครับ
อี เอส พี
อ
โห พี่หมอ
นะ
ืม
แล้วอย่างโรคไวรัสนี่คือโรคอะไรอะคะที่ถึงว่าเป็นไวรัส
อ่าไวรัสก็มีหลักๆเลยก็คือไวรัสตัวแดงดวงขาวนะ white
ครับ
ค่ะ
spot syndrome แล้วก็ yellow head ก็คือกุ้งเอ่อโรคหัวเหลือง
หัวเหลืองใช่ไหมครับ
นะแต่ทีนี้ว่าโรคตัวแดงดวงขาวเนี่ยมันจะเอ่อเกิดได้ทั่วไปทั่วประเทศ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทั่วประเทศทั้งไม่ทั้งน้ำจืดน้ำความเค็มต่ำความเค็มสูงเป็นได้หมดแต่โรคหัวเหลืองเนี่ยความเค็มสูงเราจะไม่ค่อยเจอ
อันนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับพี่หมอครับว่า
อ่า
กุ้งเราเป็นโรค
เออถ้า
ตัวแดงหรือหัวเหลืองหรือโรคอะไร
เอ่อเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันมีชุดตรวจ
ครับ
ง่ายแล้วก็คือตัดชุดตรวจที่เป็นเหมือนตรวจเอ่อตัวชุดคิดตรวจในการเอ่อตรวจโรค
ค่ะ อืม
มันคล้ายๆกับชุดตรวจตั้งครรภ์
อ๋
อืม
อ่าอัน
อ
แพงไหมคะพี่หมอชุด
นั้นอันนั้นก็คือ ชุดหนึ่งก็ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาท
เช็คคิด อ๋อเพราะฉะนั้นทุกท่านหามา
ก็คือสามารถ
อ่า
ซื้อมาตรวจได้
ซื้อได้
ใช่นั้นข้อสำคัญคือเราต้องรู้ให้ได้ภายในสองหรือสามชั่วโมงว่ากุ้งเราอ่ะ
เลยใช่ไหมครับ
ป่วยเป็นโรคไวรัสหรือไม่
อ
อืม
อ่า
ืม
พี่หมอแล้วถ้าเรารู้แล้วว่ากุ้งเราอะป่วยเป็นโรคไวรัสเราจะต้องทำยังไงต่ออะคะ
อ่าเนื้อสมมุติว่าเป็นโรคไวรัสจากตัวแดงนั้นดูอายุกุ้งก่อนว่าเท่าไหร่ถ้าอายุ
ค่ะ
ครับ
กุ้งเอ่อ น้อยก็คือไม่ไม่พอที่เราจะจับได้เนี่ย
ค่ะ
หรือจับไปก็ไม่คุ้มเนี่ยเราอาจจะต้องปิดบ่อ
อืม
บล็อกก็คือบล็อกในภาษาภาษาเกษตรกรเขาบล็อก
อืม
ค่ะ
ไปเลยคือบล็อกก็คือ
ก็คือยอมเสียเลยใช่ไหมครับ
ยอมเสียเลยก็คือบล็อกก็คืออาจจะใช้ตัวฆ่าพาหะละที่เราใช้เตรียมบ่อนั่นแหละเอ่อใส่ลงไปเพื่อทำให้กุ้งตายแล้วก็โรคก็ได้ไม่กระจาย
ครับ
อืม พี่หมอแล้วอย่างที่แบบถ้าเกิดว่าเป็นโรคไวรัสแล้วถ้าเกษตรกรไปซื้อยามาใช้เองเนี่ยหาย
อืม
ไม่ไม่หายยาชนิดไหนก็ไม่หายถ้าเป็นโรคไวรัส
ไหมคะพี่หมอ โหเพราะ
คือ
อืม
ฉะนั้น
แนะนำว่าไม่ต้อง
ไม่ไม่
โรคไวรัสนี่
รักษา
ไม่
นะครับ
ไม่ต้องรักษาเลยนะคะ
ไม่ต้องรักษาคือ
รักษาได้ด้วยอะไรนะครับวันนั้นคุณหมอบอกว่าน้ำ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แข็ง โรคนี้ถ้าตัวใหญ่
ครับ ครับก็พอจับได้ก็ก็
ลงน้ำแข็งเลย ครับ
เอ่อ
ก็ลากลากแล้วก็จับแล้วก็แต่ต้องระวังว่าเวลาจับเนี่ยละอองของน้ำเนี่ยจะปลิว
ครับ
ค่ะ
ไปบ่อใกล้ๆหรือเปล่าคือตรงนั้นต้องต้องใช้
อืม
อืม
ความระมัดระวังเป็น
ค่ะ
ครับ
พิเศษก็คือหลักการก็คือว่าหนึ่งต้องตรวจสอบให้รู้ให้ได้ว่าเป็นโรคไวรัส
ค่ะ
ภายในสองหรือสามชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเกินจากนี้แล้วเกิดความเสี่ยงแล้ว
ครับคราวนี้ถ้าไม่เจอไวรัสเลยครับ
อืม
อืม
คุณหมอ
ก็ไปดูว่าอาการของกุ้งเป็นเช่นไรเช่นอ่าตับกุ้ง
ครับ
สีสีซีด
ครับ
นะตัวกุ้งสีซีดอาจจะเป็นแบคทีเรียก็ได้ตรงนั้น
อ
อืม
แบคทีเรียต้องใช้เวลาถึงสองหรือสามวันในการตรวจ
า
ค่ะ
ครับ
ตรวจทีนี้ว่าเราก็ดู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 ด้วยสายตาเราก่อนจากประสบการณ์เราหรือเอากุ้งมาที่อยู่ในในยอแล้วก็มาเช็คดูว่าตับสีผิดปกติไหมอ่า
อืม ก็คือทุกท่านสามารถมองเห็นได้จากลักษณะภายนอกเลย
ครับ
ใช่ใช่ก็คือ
ใช่ไหมคะพี่หมอ
เอ่อตักตักจากในยอมาก็ใส่กะละมังแล้วใส่น้ำไว้แล้วก็มาเช็คดูได้
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้ามีอาการเช่นพวกตับซีดอะไรเราจะเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยพวกนี้จัดการทัน
อืม
ครับ
อ่าจัดการทันเช่นเอ่อเอ่อเขาโปรไบโอติกเอาโปรไบโอติกอย่างปม
ค่ะ
อืม
หนึ่งปมปมเนี่ยที่กรมประมงทำมาแจกเนี่ยมีตัวหนึ่งก็จะตัวไลแคนนิฟอร์มิส
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นขวดจะออกสีชมพูชมพูเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถต้านเชื้อเอ่อ
อืม ครับ
อี เอ็ม เอส ได้
ครับ
ค่ะ
อ่า อี เอ็ม เอส ก็คือโรคตายด่วนเราที่เราคุยไปเนี่ยเอามาเค้ากับอาหาร
ค่ะ
ครับ
อ่าอาจจะเค้าในอัตราส่วนสักหนึ่งปมหนึ่งหนึ่งลิตรต่ออาหารหนึ่งร้อยกิโลแล้วก็ไปผสมกับน้ำแล้วก็เค้าให้ทั่วให้กินสักเจ็ดวัน
อืมค่ะ
ครับ
ไอตัวตับที่ซีดๆก็จะฟื้นขึ้นมา
อืม
ครับ ขออนุญาตย้อนนิดหนึ่งครับ
อ๋อ
เมื่อกี้บอกว่าใช้ดูสายตาว่ามันมีโรคแบคทีเรีย คราวนี้ถ้าเราบอกว่าฉันเนี่ยดูสายตาไม่เก่งเราเอา
อืม
เอากุ้งไปตรวจที่ไหนได้บ้างครับพี่หมอ
ก็ตรวจอ่าจริงๆก็ตรวจที่เอ่อศูนย์ประมงชายฝั่ง
อื
อืม
อ่าทั่ว
ม
ของกรมประมงใช่ไหมคะ
ของกรมประมงอ่าถ้าถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันป่วยนะคิดว่าป่วยถ้าส่วนใหญ่ที่นี่ก็ที่ฟาร์มก็จะถ้าเราตรวจเช็คสุขภาพกันอยู่ประจำเราก็จะจะเห็นเห็นอยู่
ค่ะ
เห็นอยู่
เห็นอยู่เห็น
อืม
ใช่ไหมครับอืมครับ
ปกติอยู่อ่า
ค่ะ พี่หมอ
อี เอส พี
อ๋อ
อื้อ
ตัวนี้
อี เอส พี
ฮือ อีเอส
ตัวนี้คือส่งคือไม่ตา
พีนี่คุ้นมากเลยครับ
<chuckles>
ยแต่ไม่โต
ไม่ตายแต่ไม่โต
อา
คือเลี้ยงเลี้ยงไปกินอาหารปกติกินอาหารทุกอย่างแต่
ครับ
อา
ไม่โต